นี่นะคะ วันนี้พาออกมานอกสถานที่นะคะ เป็นสถานที่ของท่องเที่ยวของจังหวัดระนองค่ะบ่อน้ำร้อน รักษาวารินค่ะ เอ็มคิดว่าเพื่อนๆอ่ะ เกือบทุกคนแหละ ได้มาเที่ยวจังหวัดระนองต้องแวะมาที่ บ่อน้ำร้อนจังหวัดระนองค่ะ แต่ว่าจังหวัดระนองมีหลายที่แต่อันนี้อยู่ในตัวจังหวัดระนองเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะทิวทัศน์สวย อากาศดีค่ะร่มรื่น ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย เนี่ยกำลังทำใหม่นิดนึง วันนี้มีเวลาจะแวะมานิดนึงค่ะ น้ำสวยมาก มีเวลาได้พาเพื่อนๆออกนอกสถานที่นิดนึง อยากพาไปหลายๆที่จังเลยค่ะ ระนองน่าเที่ยว อากาศร่มรื่น เมืองสงบ เนี่ยค่ะ ติดนักท่องเที่ยวท่านใดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่เขาทำใหม่เพิ่งเสร็จอะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เอ็มก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วค่ะ ไม่ได้เข้ามานานแล้ว วันนี้ได้เข้ามาสักทีก็ดีใจค่ะ มีโอกาสได้มาสักทีนึง เนี่ยค่ะเพื่อเพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่เขามาแช่น้ำแช่อะไรกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้วิดีโอยาวนานหน่อยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันค่ะ ดอกไม้สวย เด็กน้อย
ไปอยากดูน้ำร้อนไม่ร้อนไปจิ้มดู
<laughs> จิ้มเลยลูกจิ้มเลย ดูสิ ดอกอะไรเนี่ยสวยมากเลยค่ะ สีม่วง แต่ชอบมากด้วยสีม่วง เป็นคนที่ชอบดอกสีม่วงจริงๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย สวยวันนี้ดอกไม้สวยมากค่ะ สวยมากเพื่อนๆ เป็นไงร้อนไหมลูก ร้อนไหมครับ ยาวนานหน่อยนะคะวิดีโอคลิปนี้ สวยๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะที่เขาแช่ขากันอยู่ตรงนี้ค่ะเขาแช่ขากัน นี่ โอ้โหน้ำกำแบบ นี่ถ้ามาตอนเช้ามืดนะคะจะสวยมากๆเลยค่ะมันจะมีหมอกมีอะไรด้วยค่ะ ยังไงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ